ก็เด็กน้อย 10 บาท ผู้ใหญ่ 20 โอ้ แต่ 20 ก็ถ้วยบักอย่างใหญ่ไหม ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว 20 บาทยังมีขายอยู่นะครับ
10 บาทก็ใส่ตาม 10 บาทนี่นะ แล้วก็แน่นอนเราเรียนกินว่ามีเงินมา 10 บาท
ก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาต้องมีบักถั่วพร้อม ถั่วลิสงคั่ว ตำเสร็จเรียบร้อย บด
ตำเราซื้อมาจากตลาด
นี่ เอาแล้วร้านอื่นเขาขายจักบาทนี่ก๋วยเตี๋ยวนะ
20 บาทเนาะ 20 บาท แต่ถ้าอื่นขาย 25 30 ทางรัตนะ ทางบ้านหนองโป่งขาย 25
นี่ 20 บาทกินอิ่มเลยนะ ดูลักษณะแล้วเนี่ย ดูเส้นเต็มเลยอะ
เราได้ 20 บาทแล้ว